สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด นี้นะคะโดยอาจารย์จะแบ่งทายเป็นครึ่งเดือนแรกแล้วก็ครึ่งเดือนหลังนะคะ เรามาเริ่มกันที่ครึ่งเดือนแรกก่อนเลยนะคะเดี๋ยวจะทายดาวเล็กๆให้นะคะว่ามันจะมีการขยับย้ายอย่างไรนะคะแล้วก็จะส่งอิทธิพลอย่างไรต่อชาวลัคนามิถุนในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้บ้างนะคะส่วนเรื่องของดาวตรีเทพนะคะทั้งดาวพฤหัสดาวเสาร์แล้วก็ดาวราหูที่มีการยกย้ายในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยอาจารย์มีการทำคลิปแยกเอาไว้ให้ต่างหากนะคะไปลองฟังกันดูนะคะแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็อาจจะมีพูดถึงบ้างนิดหน่อยนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันที่ดวงแรกก่อนเลยนะคะดาวอาทิตย์นะคะดาวอาทิตย์นะคะเป็นเจ้าเรือนภพสหัชชะของคุณนะคะจรเข้ามาอยู่ในภพลาภะนะคะเรียกว่าเป็นสหัชชะลาภะนะคะเจ้าเรือนเจ้าเรือนละเจ้าเรือนลาภะก็กระเด้งออกมาอยู่ที่ภพกดุมภะอีกทีหนึ่งนะคะแปลได้ว่าช่วงเดือนนี้นะคะช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยครึ่งเดือนแรกนะคะเพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้างนะคะจะให้โชคให้ลาภกับคุณนะคะบางคนก็อาจจะได้แบบตรงๆเลยก็คืออาจจะมีเพื่อนฝูงเราบางคนนะมาบอกเลขนะคะหรือว่ามาบอกมาบอกชี้ช่องทางนะคะในเรื่องของการได้ลาภได้เงินได้ทองอะไรมาบางอย่างนะคะแล้วก็สามารถที่จะนำเงินนำทองนะคะไปต่อยอดอื่นๆได้ได้อีกด้วยนะคะอ่าเรียกว่าดีเลยทีเดียวนะคะดวงของชาวมิถุนนะคะจริงๆแล้วถ้าดูโดยภาพรวมทั้งหมดอ่ะพอดาวตรีเทพย้ายนะคะก็จะเริ่มเริ่มมีดวงที่ดีขึ้นแล้วทั้งเรื่องของการงานเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของคู่นะคะแต่พอเข้าต้นเดือนพฤษภาคมมาเนี่ยเปิดประเดิมกันด้วยเรื่องของโชคลาภและเรื่องของการเงินของคุณกันก่อนเลยนะคะโอเคก็น่าจะเป็นมีอะไรให้แบบให้ยิ้มยิ้มให้ชื่นใจอยู่บ้างนะคะนอกจากนี้นะคะโชคลาภของคุณนะน่าจะมาจากเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะเพราะว่ามีเรื่องของดาวเกตนะคะสถิตอยู่ในภพสหัชชะเหมือนกันนะคะให้แสงถึงเรื่องของดาวอาทิตย์นะคะตามๆกันไปแบบนี้ใครที่อาจจะไปขอโชคขอลาภของเงินทองนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะก็จะมีโอกาสที่ว่าท่านก็จะให้โชคให้ลาภเราได้ด้วยเช่นกันนะคะใครไปขอไปบนอะไรที่ไหนมาอย่าลืมกลับไปใช้นะคะกลับไปแก้บนด้วยนะ แล้วก็ ดาวอาทิตย์นะคะยังเป็นตัวแทนเรื่องของผู้ใหญ่นะคะหรือว่าเรื่องของคนที่คนในเครื่องแบบนะคะข้าราชการทหารตำรวจทั้งหลายนะคะดูเหมือนว่าการติดต่อการสื่อสารกับคนในกลุ่มอาชีพเหล่านี้เนี่ยก็จะเรียกว่าให้โชคให้ลาภให้เงินให้ทองหรือว่าให้ผลประโยชน์นะคะให้ความสำเร็จกับคุณการเจรจาจะเรียกว่ามีความก้าวหน้านะคะใครที่มีการดีลกับผู้ใหญ่นะคะเรื่องเงินเรื่องทองต่างๆก็จะมีโอกาสเรื่องของการประสบความสำเร็จได้ง่ายนะคะเพียงแต่ว่าเงินที่เข้ามาหรือว่าผลประโยชน์ที่เข้ามาเนี่ยนะคะมันกระเด้งออกมาเป็นดาวอังคารมันเป็นนิดแบบนี้เนี่ยก็มองว่ามันอาจจะยังไม่ได้รับมาแบบเต็มร้อยหรือเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะคะมันจะค่อยๆทยอยมาหรือว่าหรือว่ามาแบบไม่ค่อยสม่ำเสมอมาแบบไม่ค่อยปกตินักนะคะแต่ถามว่าได้ไหมยังไงยังไงก็ได้อยู่ดีนะคะ อ่ะดาวอาทิตย์ไปแล้วนะคะดาวเกตไปแล้วเนาะเอ่ออ่ะดาวเกตอีกนิดนึงก็แล้วกันนะคะช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะดาวเกตจรอยู่ในภพสหัชชะแบบนี้นะคะยังให้ความหมายอีกอย่างหนึ่งว่า คุณอาจจะมีเรื่องของเอ่อการเปิดสังคมใหม่ๆการได้รู้จักคนใหม่ๆนะคะที่เป็นชาวต่างชาตินะคะต่างชาติต่างภาษาแบบนี้นะคะนะคะหรือว่าเป็นคนที่มีความคิดความเชื่อนะคะที่ค่อนข้างแตกต่างจากเราเยอะเนาะบางคนนะคะอาจจะมีเรื่องวุ่นวายอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของสังคมเรื่องของเพื่อนนะคะแบบคนอื่นทะเลาะกันแต่ก็ลากเราไปเอี่ยวด้วยนะคะลากเราไปทำให้แบบวุ่นวายด้วยแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะบางคนเดินทางบ่อยนะคะแล้วก็เดินทางไปดีลกับต่างชาตินะคะหรือว่าเดินทางมีการนัดหมายนะคะการพูดคุยเจรจากับชาวต่างชาติแบบนี้บ่อยๆก็ได้เช่นกันนะคะ อ่าโอเคอาทิตย์ไปแล้วดาวเกตไปแล้วนะคะมาว่ากันที่ดาวอังคารบ้างดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลบภพลาภะของคุณนะคะบอกไปแล้วนะว่าคุณน่าจะมีโชคนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะเน้นๆเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าก็อาจจะเป็นโชคชนิดที่อาจจะยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะมาแบบกระปริบกระปรอยหรือว่ามาแล้วก็อาจจะมีรายจ่ายอื่นๆนะคะนะมารอจ่ออยู่เนาะทำให้คุณเหลือเงินเก็บอยู่ค่อนข้างน้อยนะคะ อังคารในเรือนจันทร์แบบนี้หงุดหงิดง่ายโดยเฉพาะหงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนาะมีรายได้มีโชคลาภเข้ามาแต่ก็รู้สึกว่ามันมันน่าจะได้มากกว่านี้อีกนะคะหรือว่าได้เงินเข้ามาแล้วก็อาจจะมีเรื่อง เหมือนเรื่องหงุดหงิดใจนะคะกับคนรอบๆตัวคนข้างๆตัวนะแล้วก็ดาวอังคารนะคะเขายังเป็นเจ้าเรือนภพอริของคุณด้วยนะมีรายได้เข้ามามีโชคลาภเข้ามาก็จริงแต่ว่าก็จะมีเรื่องของรายจ่ายต่างๆเนี่ยตามมาติดๆด้วยเช่นกันนะคะน่าจะเป็นรายจ่ายชนิดที่เหมือนแบบบางทีคุณก็พยากรณ์ไม่ได้หรือว่าบางทีเป็นรายจ่ายแบบเบี้ยหัวแตกอะจ่ายไปเรื่อยๆนะคะ โอเคต่อมานะคะมาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับดาวพุธดาวพุธเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนามิถุนอยู่แล้วนะคะดาวพุธยังคงสถิตอยู่ที่ราศีมีนนะคะจนถึงวันที่วันที่หกนะคะวันที่หกพฤษภาคมนะคะแล้วพอเข้าวันที่เจ็ดพฤษภาคมดาวพุธนะคะจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะคะตัวคุณไปเป็นไปเป็นโชคลาภนะคะตนุลาภะแบบนี้นะคะนะแล้วก็มาเป็นกระดุมพระด้วยแสดงว่าโชคลาภของคุณที่กล่าวไปข้างต้นนี้นะคะเป็นไปได้ว่านอกจากได้มาจากเพื่อนแล้วอ่ะก็ก็น่าจะได้มาจากตัวของคุณเองด้วยนะคะตัวของคุณเองหนึ่งละนะคะเช่นอาจจะเป็นเรื่องของแบบเอ่อน้ำหนักตัวไหมนะส่วนสูงไหมนะคะหรือว่าเป็นเลขประจำตัวของคุณเองอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะรวมไปจนกระทั่งถึงเลขที่เป็นลักษณะของเลขที่บ้านทะเบียนรถอะไรต่างๆก็ให้โชคคุณได้เช่นกันนะคะอ่าอันนี้เป็นเรื่องของดาวพุธไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะ ดาวอะไรอีกดี ดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์ยังคงสถิตอยู่ที่ราศีนี้นะคะ ราศีมีนนะ เรียกว่าตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวนะคะ ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนภพวินาศและภพปุตตะของคุณนะคะ คุณอาจจะมีลูกน้องนะคะ ใหม่ๆเข้ามาช่วยเหลือนะคะ เข้ามาทำงานนะ แต่ดูท่าทางอาจจะเป็นลูกน้องชนิดที่เป็นเด็กเส้นไหมนะ เพราะว่าดาวศุกร์มันเป็นอุดเลยทีเดียวนะคะ แถมมาจากภพวินาศด้วยเนาะ อยู่ๆคุณอาจจะมีลูกน้องแบบปุ๊บปั๊บเข้ามาช่วยเหลือด้านการงานนะคะ มาเป็นเด็กเส้นนะ มาเหมือนแบบบางทีเหมือนพลังอำนาจคุณมันสู้เขาไม่ได้นะคะ เขาเป็นเด็กเส้น เขาเป็นลูกน้องคุณก็จริง แต่ว่าเขาอาจจะมีอำนาจบางอย่างนะคะ หรือเขาอาจจะมีแบ็คอะไรบางอย่างที่มันแบบแข็งๆแน่นๆกว่าคุณนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ก็ยังกุมทั้งดาวดาวราหูอยู่เลยนะคะ แถมคุณภาพดีด้วยแบบนี้เนี่ย คุณอาจจะสู้พลังของลูกน้องไม่ค่อยได้นะคะ แต่ถามว่าคุณจะได้คนเก่งๆมาช่วยไหมก็ก็มีสิทธิ์ว่าเขาอาจจะเป็นทั้งคนเก่งแล้วก็เป็นคนเป็นทั้งคนที่มีอำนาจนะคะ ในเวลาเดียวกันด้วยนะคะ ดาวศุกร์เป็นภพเป็นเจ้าเรือนภพวินาศนะคะ วินาศกัมมะนะคะ แล้วก็มาวินาศอีกทีนะคะเอ่อระวังเรื่องความเสียหายด้านการงานที่มันอาจจะเกิดขึ้นแบบซ้ำไปซ้ำมาซ้ำๆซากๆนะคะ หรือว่าบางคนนะคะที่เป็นเจ้าของกิจการเนี้ย บางทีคุณอาจจะได้งานชนิดที่แบบได้งานแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันนะคะ ได้มาแล้วก็ต้องรีบส่งเสร็จแล้วส่งไปเสร็จแล้วก็ได้งานมาอีกนะคะ ปุ๊บปั๊บแบบนี้หรืออาจจะได้งานลักษณะที่แบบคนอื่นเขาทำทิ้งทำขว้างไว้อะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วคุณก็ต้องเข้าไปแก้ไขนะคะ แก้ไปแก้มาอยู่เป็นแบ็คทำงานให้คนอื่นนะคะ เป็นเบื้องหลังแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่าสำหรับต้นเดือนแรกก็ประมาณนี้นะคะ ดาวอะไรจะย้ายก่อนต้นเดือนอ๋อเดี๋ยวนะ เอ่อสักครู่นะคะ อ่ะเอาเป็นว่าถ้าเป็นด้านเรื่องของดาวตรีเทพนะคะ ทั้งพฤหัสทั้งเสาร์แล้วก็ราหูเนี่ยเดี๋ยวลองไปฟังแยกอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะคะ อาจารย์ทำแยกเป็นอัลบั้มไว้ให้นะคะทีนี้เรามาถึงเรื่องของดวงในช่วงครึ่งครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมนี้กันนะคะ ชาวมิถุนนะคะ โอเค พอเข้าครึ่งเดือนหลังนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะ เขาจะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ เป็นภพวินาศของชาวลัคนามิถุนนะคะอ่าสหัชชะวินาศนะคะ แล้วก็มาเป็นกัมมะนะคะ เออคุณระวังไว้หน่อยนะคะว่าเพื่อนฝูงคนรอบข้างหรือกระทั่งเพื่อนร่วมงานของคุณนะอาจจะสร้างความเสียหายอะไรบางอย่างนะคะ ในแวดวงการงานนะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมของคุณนะคะ อาจจะไปทำให้ผู้ใหญ่โกรธทำให้เรื่องของการสื่อสารเจรจาอะไรบางอย่างเนี่ยมันล่มได้ แล้วคุณก็อาจจะต้องแบบกลับไปแก้ไขนะคะเนี่ยนะสุดท้ายแล้วอะดูเหมือนว่าเรื่องของความเสียหายต่างๆอะมันจะไม่พ้นมือคุณนะคะ หรือว่าบางคนนะคะอาจจะได้งานมาในลักษณะที่เรียกว่างานที่ต้องแก้ไขเรื่องของชาวบ้าน เรื่องที่คนอื่นเขาไปสร้างไปทำอะไรที่แบบไม่โอเคไว้ คุณก็ต้องไปจัดการให้เขาอะไรให้เขานะคะ ความเสียหายของชาวบ้านคืองานของคุณนะคะเอ่อยกตัวให้ถ้าให้ยกตัวอย่างเราก็อาจจะเป็นงานลักษณะที่เรียกว่า สมมุติว่าคุณทำงานรับเหมาอะไรอย่างเงี้ยนะคุณเจ้าของบ้านก็อาจจะเคยไปจ้าง ผู้รับเหมาคนอื่นมาแล้วปรากฏว่าทำไว้นะคะก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วคุณก็ต้องไปเก็บงานให้เขาอะไรให้เขาแบบนี้ก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นลักษณะของงานซ่อมสร้างงานรีโนเวทที่เข้ามาใหม่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ อ่าโอเคดาวอาทิตย์ประมาณนี้ระวังสุขภาพนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังด้วยนะอาทิตย์อย่างเงี้ยนะคะเป็นเป็นเอ่อเป็นวินาศแบบนี้ระวังสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวนะคะแล้วก็ ดาวอาทิตย์ประมาณนี้เนาะต่อมานะคะดาวพุธนะคะดาวพุธนะเขาจะย้ายเขาย้ายเข้ามาที่ราศีเมษตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤษภาใช่ไหมแต่พอเข้าถึงวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมเนี่ยดาวพุธนะคะจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภอีกต่อหนึ่งนะคะในช่วงสัปดาห์ประมาณประมาณสัปดาห์สุดท้ายนะคะดาวพุธเป็นวินาศนะคะ ลัคนามิถุนจะต้องระวังเรื่องของการสื่อสารเรื่องของคำพูดคำจาเอาไว้หน่อยเนาะพุธวินาศก็บางทีก็พูดจะพูดจาคนอื่นไม่รู้เรื่องนะคะหรือว่าเรื่องของการสื่อสารเรื่องของผลประโยชน์อะไรเงี้ยคุณอาจจะเสียผลประโยชน์ได้ง่ายนะคะแล้วบางทีมันก็อาจจะลามทำให้ตัวเองเสียเสียชื่อเสียงไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ โอเคบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวนะจากเรื่องของการสื่อสารหรือการพูดการจาอะไรที่แบบพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องภายในบ้านก็ได้นะคะเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนภพพันธุด้วยนะคะพันธุวินาศนะกัมมะอย่างเงี้ยนะหรือว่าบางทีนะ เออพี่ๆน้องๆหรือว่าครอบครัวคนในบ้านอาจจะไปสร้างปัญหาไว้อะไรบางอย่างนะหรือว่าอาจจะมีเรื่องแบบกรณีพิพาทอะไรกันแล้วคุณก็ต้องลงไปเคลียร์ลงไปจัดการนะคะความ เอ่อความเสียหายที่คนอื่นสร้างคุณก็ต้องเป็นฝ่ายที่จะลงไปแบบจัดการเป็นงานของคุณนะคะ ดาวพฤหัสนะคะอ่ะขออภัยขออภัยก่อนไปถึงดาวพฤหัสขอมาที่ดาวอังคารก่อนนะคะดาวอังคารนะคะยังคงสถิตอยู่ที่ราศีเดิมเนาะราศีกรกฎนะคะตั้งแต่ เอาเป็นว่าตอนนี้พฤษภาเนี้ยก็ยังคงสถิตอยู่นะคะดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนภพลาภะนะคะภพลาภะกับภพอรินะคะโชคลาภยังคงมีอยู่ตลอดไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะแต่ว่ารายจ่ายต่างๆเนี่ยก็ยังคงมีอยู่ต่อเนื่องด้วยเช่นกันนะคะอืมยังคงเหมือนต้นเดือนนะ มาต่อกันที่เรื่องของดาวพฤหัสกันเลยนะคะดาวพฤหัสนะคะจะยกจากภพวินาศเข้ามานะคะกุมลัคนาแล้วนะคะเรียกว่าตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤษภาคมเป็นต้นไปละนะคะดังนั้นนะคะดวงของชาวลัคนามิถุนเนี่ยการันตีได้ว่าคุณน่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแล้วนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยห่างเหินไปเคยไม่ได้รับความเห็นอกเห็นใจอะไรต่างๆจากผู้ใหญ่เนี่ยมองว่าคุณน่าจะเรียกว่าได้ ได้ได้เป็นตัวเต็งมากขึ้นนะคะหรือว่าได้ทำงานแล้วเนี่ยผลงานของเราจะอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่เนี่ยเริ่มมากขึ้นแล้วนะคะแล้วก็งานน่าจะเข้ามากขึ้นด้วยใครเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นฟรีแลนซ์นะคะก็น่าจะเริ่มยิ้มยิ้มได้แล้วล่ะนะคะและดาวพฤหัสในตำแหน่งนี้นะคะยังมาจากภพ ปัตตนิด้วยนะคะดังนั้นนะเรื่องของความรักเรื่องของความเป็นไปได้เรื่องของการมีคู่เนี่ยก็จะเริ่มเข้ามาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมไปแล้วเช่นกันนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเจอคู่จริงเจอเนื้อคู่หรือว่าเจอคนที่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ต่อยอดออกไปได้นะคะดาวพฤหัสเป็นปลาแบบนี้คุณอาจจะได้เจอคนที่มีตำหนิหน่อยนะเช่นอาจจะเคยแต่งงานเคยมีครอบครัวมาแล้วนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนเก่าที่เวียนกลับเข้ามานะในชีวิตของคุณด้วยได้ด้วยก็ได้ด้วยได้ด้วยได้ด้วยนะคะอ่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าที่เรือนของดาวพฤหัสนะคะมันมีดาวเสาร์ให้แสงมาถึงนะคะดาวเสาร์เนี่ยหมายถึงเรื่องของความเก่าหรือว่าคนในอดีตแบบนี้ก็ได้นะคะก็มีโอกาสที่อาจจะมีคนเก่าๆนะคะวนๆนะคะกลับเข้ามาในชีวิตได้อีกเช่นกันนะคะ ดาวราหูในภพสุภะนะคะใครที่อยากจะย้ายนะคะมีเกณฑ์โยกย้ายนะอยากจะไปแบบอยู่ต่างประเทศนะหรือว่าอาจจะย้ายงานนะคะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างจังหวัดไปเลยอะไรเงี้ยก็ภายในปีหนึ่งหนังภายในหนึ่งปีหลังจากนี้นะคะก็คือตั้งแต่ปีหกแปดถึงปีหกเก้าเนี่ยนะคะคุณก็จะมีโอกาสเรื่องของการโยกย้ายนะคะแล้วย้ายแล้วมีการแบบย้ายไปอยู่อย่างถาวรลงหลักปักฐานได้ด้วยนะคะการงานยังคงเหนื่อยนะคะเหนื่อยอย่างต่อเนื่องนะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเขาย้ายเข้าสู่ราศีมีนแล้วเป็นภพการงานของคุณนะคะแถมกุมร่วมกับดาวศุกร์ด้วยระวังการมีปากมีเสียงนะคะกับคนกับคนใกล้ชิดกับลูกน้องกับบริวารที่ทำงานด้วยกันในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะแต่ความเหนื่อยของเรื่องของการงานมันยังคงต่อเนื่องไปอีกอย่างน้อยสองปีนะคะก็พยายาม balance ตัวเองกับเรื่องของการงานกับเรื่องของการพักผ่อนนิดนึงนะคะไม่งั้นคุณอาจจะเจ็บป่วยนะคะด้วยเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนะคะหรือว่าเรื่องของการเจ็บป่วยที่เรื้อรังจากเรื่องของการงานได้นะคะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะคะสำหรับชาวมิถุนนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมสองห้าหกแปดนี้นะคะสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะคอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะแม่นไม่แม่นอะไรใดๆจะขอบคุณมากไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย